พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เบทาโกรเป็นวันที่ trading เป็นวันแรก เราก็มีแผนงานที่จะเอาเงินที่ได้จากการระดมทุนไปขยายงาน ตลอดทั้งห่วงโซ่การผลิตของเบทาโกรตั้งแต่โรงงานอาหารสัตว์แล้วก็ฟาร์มพ่อแม่พันธุ์ขยายโรงงานแปรรูปอาหารช่องทางการจัดจำหน่ายแล้วก็เน้นเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มส่วนของการลงทุนเราก็มีแผนงานที่ชัดเจนในการที่จะลงไม่ต่ำกว่าปีละ 5,000 ล้านบาทเพื่อเน้นการขยายกำลังการผลิตทำให้บริษัทมีการเติบโตต่อเนื่องเชื่อว่าระบบการจัดการของเราและการทำงานความสามารถในการแข่งขันก็ยังมีความสามารถในการเติบโตต่อเนื่องคิดว่าเราจะมีอัตราการเติบโตในอัตราที่ค่อนข้างจะสูงปัจจุบันมียอดการส่งออกจากต่างประเทศแล้วก็การลงทุนในต่างประเทศด้วยเนี่ยประมาณ 15% แล้วก็เป็นรายได้จากการขายในประเทศประมาณ 85% ถ้าเป็นลูกค้าต่างประเทศนี้เราก็มีการส่งออกเนี่ยไปมากกว่า 20 ประเทศทั่วโลกเราก็มีฐานลูกค้าตั้งแต่กลุ่มในประเทศเอเชียด้วยกันทางประเทศญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกงจีนก็ใน Southeast Asia ในทุกๆประเทศแล้วก็มีการส่งออกไปในประเทศยุโรปทาง EU ตลอดทั้ง continent เลยและประเทศ UK ก็มีการส่งออกไปที่ประเทศแคนาดาด้วยครับตลาดใหม่ๆก็มีเติบโตอย่างต่อเนื่องทั้งในรูปของการส่งออกมากขึ้นหรือการจัดจำหน่ายแบรนด์ของผลิตภัณฑ์ในประเทศที่มีกำลังซื้อสูงอย่างเช่นเรามีความสำเร็จในประเทศฮ่องกงที่แบรนด์ S-Pure ของเราเนี่ยจัดจำหน่ายแล้วมีความประสบความสำเร็จอย่างมากตอนนี้เองเนี่ยเราก็เริ่มมีความประสบความสำเร็จในประเทศสิงคโปร์เราก็มีการส่งออกสินค้าภายใต้แบรนด์ S-Pure เนี่ยไปที่ประเทศสิงคโปร์ต่อเนื่องและเราเชื่อว่าในอนาคตประเทศจีนก็จะมีเป็นฐานการนำเข้าที่ชัดเจนจากสินค้าจากประเทศไทยและก็เบทาโกรที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเราก็เป็นหนึ่งในโรงงานที่ได้รับการ approve ให้มีการส่งออกก็มีการเจรจาธุรกิจแล้วก็ดำเนินธุรกิจก็เป็นจุดเริ่มต้นปริมาณก็ยังอยู่ในจุดเริ่มต้นอยู่แน่นอนเบทาโกรปัจจุบันก็เรียกว่าเราเป็นบริษัทแบรนด์ชั้นนำระดับสากลอันที่2เนี่ยเรามีการใช้ข้อมูลในการทำงานอย่างต่อเนื่องอันที่3เองเนี่ยเรายังเน้นการเติบโตต่อเนื่องโดยการลงทุนอันที่4เองเนี่ยเราก็เชื่อว่าเรามีการทำธุรกิจใหม่ๆอย่างเช่นเรามีการส่งผลิตภัณฑ์ทางด้านโปรตีนทางเลือกหรือ plant-based เนี่ยเข้าสู่ตลาดเรียบร้อยแล้วก็มีการลงทุนร่วมกับ Kerry Express เนี่ยทำโมเดลที่เรียกว่า Kerry Cool เพื่อเป็นการส่งเสริมเรื่องอุตสาหกรรมอาหารในอนาคตด้วยนอกจากนั้นเองเนี่ยทีมผู้บริหารเราก็มีประสบการณ์อย่างมากในการจัดการธุรกิจเราก็เชื่อว่าเรามีศักยภาพการเติบโตแล้วก็ผลประกอบการที่ดีอย่างต่อเนื่องปัจจุบันในอุตสาหกรรมนี้เองเนี่ยเราก็ถือว่าเรามี Market Share ในอุตสาหกรรมเนี่ยอยู่ที่ประมาณค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 15% ของประเทศไทยแล้วก็มีการเติบโตต่อเนื่องที่ผ่านมาเองเนี่ยกลยุทธ์การแข่งขันเนี่ยเราก็ใช้เรื่องของคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์เนี่ยแล้วก็เรื่องของ Solution Provider ในการทำงานร่วมกับเกษตรกรก็คู่ค้าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารรายย่อยหรือว่าร้านอาหารระดับใหญ่หรือว่าคู่ค้าในต่างประเทศซึ่งเราก็ใช้ทั้ง Solution แล้วก็เรื่องของ Innovation เนี่ยในการทำธุรกิจอย่างต่อเนื่องให้ผลิตภัณฑ์ของเบทาโกรมีความแตกต่างแล้วก็มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับให้ value สูงสุดต่อคู่ค้าของเราอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนับถึงผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเรียกว่าเป็นหลายร้อยผลิตภัณฑ์เพราะว่าใน value chain เรากว้างมากตั้งแต่ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ภัณฑ์ยาสัตว์จนไปถึงตัวอาหารการทำอาหารใหม่ๆทั้งในเรื่องของคุณภาพเรื่อง health related ปัจจุบันเนี่ยเราก็มีความสำเร็จในธุรกิจ pet food เป็นอย่างมากเลยเราก็สามารถนำเอาผลิตภัณฑ์ pet food ที่มี มูลค่าสูงสุดเนี่ยภายใต้กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า Therapeutic Pet Food เนี่ยเข้าไปจัดจำหน่ายได้ประสบความสำเร็จในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็เข้ามานำทำแบรนด์นะครับภายใต้แบรนด์ Perfecta ในประเทศไทยนะครับซึ่งอันนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้เรามีโอกาสเติบโตในทุกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องข้อพิเศษแล้วแน่นอนเราเป็นบริษัทที่มีคุณภาพเราเน้นเรื่องของการทำงานตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเนี่ยถ้าไปดูเรื่องโครงสร้างการผลิตของเบทาโกรเนี่ยเราจะมีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของคุณภาพของทางด้านการจัดการการผลิตเนี่ยอย่างแข็งแกร่งนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยส่งผลให้เรามีประสิทธิภาพในการทำผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มีต้นทุนที่แข่งขันได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นเองเนี่ยบนพื้นฐานของคุณภาพแล้วเนี่ยเรายังใส่เรื่องความปลอดภัยเข้าไปมากๆ เพราะฉะนั้นเองเราจะมีระบบเรื่องจัดการความปลอดภัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบ e-traceability ระบบ biosecurity management นะครับซึ่งทำให้อาหารของเราเนี่ยมีความปลอดภัยอย่างสูงนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นจุดเด่นที่ทำให้เบทาโกรเนี่ยได้รับการยอมรับและเป็นที่เชื่อมั่นนะครับของลูกค้าและก็คู่ค้าตลอดมา ถ้าพูดถึงการเติบโตก็เรียกว่าตลอด 3 ปีที่ผ่านมาในช่วงโควิดเนี่ยเรายังเติบโตไม่ต่ำกว่า 7% อย่างทุกปีนะครับ ปีนี้เองเนี่ยเรามีการเติบโตมากกว่า 25% ซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะทำให้อัตราการทำกำไรที่ดีอย่างต่อเนื่อง ครึ่งปีแรกทำยอดขายไปแล้วถึง 52,000 กว่าล้าน มีกำไรในครึ่งปีแรกเนี่ยที่ประมาณ 3,800 ล้านบาทมีอัตราการกำไรที่ดีนะครับประมาณ 8% ซึ่งตรงนี้เองเราก็เชื่อว่าจะมีความต่อเนื่องนะครับในวันที่ 9 พฤศจิกายนเนี่ยเราก็จะประชุมนะครับขอ audit งบการเงิน quarter 3ซึ่งเราก็เชื่อว่าน่าจะมีแนวโน้มที่ดีอย่างต่อเนื่องครับนโยบายปันเงินปันผลเราก็จะจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า 30% ของกำไรครับเป็นทั้ง growth และก็ dividend นะครับเรามี growth ด้วยครับเรามีอัตราเติบโตที่ดีเมื่อเทียบอุตสาหกรรมนะครับเราก็เชื่อว่าอัตราผลตอบแทนกำไรของเรา เราก็ยังปันผลได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ
สัดส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ยในช่วงปลายปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 1.9 กว่าๆตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ระดับประมาณ 1.4 นะคะ แล้วก็ในช่วงปลายปีนี้เนี่ยเราเชื่อว่าจะเห็นตัวเลขเนี่ยต่ำลงไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะอยู่ที่ระดับต่ำกว่า 1 นะคะ
โกรนะครับเราเป็นบริษัทที่มีคุณภาพ มีประสบการณ์มายาวนานกว่า 55 ปี เรามีฐานคู่ค้าและลูกค้าที่แข็งแกร่งนะมีระบบจัดจำหน่ายที่แข็งแกร่ง แล้วก็แตกต่างจากคู่แข่งขันนะทำให้เราสามารถเนี่ยยกมูลค่าของผลิตภัณฑ์ แล้วก็สร้างความสามารถในการที่แสดงผลประกอบการที่ดีได้อย่างต่อเนื่องครับในอนาคตขอบคุณมากครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.